สวัสดีครับนี่ผมว่าโจนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่าง cinematic ใหม่นะเนี่ยนะใช่ไหมเป็น cinematic ประจำปี 2024 ปีที่แล้วอ่ะบางเนี่ยมึงถามกูใช่ไหมว่าปีที่แล้วมันกากยังไงใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวกูจำไม่ผิดนะมันจะเป็นอันนี้เดี๋ยวเปิดอันเก่าให้ดูก่อนคือมันเป็น map เป็นแต่ map เลยเว้ยเป็นแต่ map เลยอ่ะนี่อันนี้เว้ยอันนี้เว้ยอันนี้แหละ
ผมไม่ได้ดูแน่เลยวะ
มึงไม่ได้ดูหรอกเพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ cinematic ใหม่ด้วยซ้ำเว้ยแต่ประจำปีมึงดูไปแค่นี้เลย
อ๋ออันนี้เหรอ
แค่นี้เลยเว้ยนี่คือ cinematic มัน
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นใช่ไหมเหี้ย
โอ้ แต่ไม่คิดว่ามันเป็น cinematic จะดีไอ้ที่อันอื่นนี่ทำออกมาก็ดีอ่ะ
แย่มากอ่ะ ใช่ไม่แย่มาก อันอื่นทำดีซึ่งคนเขาก็คาดหวังกันเนี่ยแล้วพอมึงทำอย่างนี้มาคือชิบหายเลย <laughs> บอกว่าก็เลยแบบว่ามารอเดี๋ยวจะรอดูรอมันจบก่อนรอวิดีโอมันจบก่อนเนี่ยเดี๋ยวกูไปดูกูกลัวเข้าไปแล้วกูโดน spoil นะอะไรมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
เวลีกูสวะ
เห็นแอร์ถอกแป๊บๆไอสัตว์โดน spoil เหี้ยเอ
เฮ้ย้
ยไปเนี่ย
เอาหนาอาจจะช่วงแรกก็ได้
ไม่รู้ไอ้เหี้ยเรามาดูกันเลยนะเนี่ยนะดูกันท่านผู้ชมพร้อมกันกูหวังว่าให้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ให้มันดีกว่าปี
เออพี่ชาย
2023 อ่ะ
อืมโอ้
นี่ไงบักดาเมนอนตาย <laughs> โอ้ดาเมโอ้ดาเมเจ็บท้องมันต้องสู้กับแอร์ทอกแน่เลยมึงเชื่อกูปะ
อืม
อ๋อแล้วเป็นเพลงด้วยปะมันคือเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยเลยปะเนี่ย
ไม่ แต่ทุกปีมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เฮีย ใช่ไหมยกเว้นปีที่แล้วไอ้ควาย
เออมันปีที่แล้วอ่ะ
เฮียดาเมอย่างที่อันนี้อะไรมอร์กาน่าปะมอร์กาน่ากับเคลตอนที่ยังแบบอันนี้ปะ
เอ้า อยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
อันนี้น่าจะสมัยก่อนปะหรือสมัยนี้เลยเหมือนสมัยก่อนมากกว่าปะที่มันยังไม่ผิดกันอะ
อืม
เชี่ยอ๋อมันเป็นอีเวนต์อันนั้นปะอีเวนต์ที่ของที่มันจะมีไลฟ์มาสู้กับแอร์ทอกด้วยอะหรือไม่ใช่
อืม อืม อ๋อไม่รู้
ไม่รู้ เย็ดอ๋อแอร์ทอกไม่ได้สู้กับเดเมสู้กับเคลกับมอร์กาน่าเว้ยแอร์ทอกไม่เท่ว่ะ
มันหน้าไม่เห็นเมียตรงไหนเลยเฮียแม่งใส่
เออ
บินใส่เลยเฮีย
อุ้ย บินใส่ดูดิมอร์กาน่า support มึงอะบินเข้าไปให้ใส่ top อะไอ้เหี้ยเจอ top lane อะ
<laughs>
เชี่ยแอร์ทอกเท่ว่ะอุ้ย MV เอ้ยนี่ไงเนี่ยถอดหน้ากากละเฮ้ยอ๋อนี่มอร์กาน่าแบบอุ้ยโคตรสวยเลย
เออ
เย็ดอุ้ยเย้ย ulti ไอ้สัสเฮียเฮ้ยเพลงดี อยู่นะ โอ้พี่ ไม่รู้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องไอ้เหี้ย support ตันปุ๊บ top lane โอ้ไอ้เหี้ย16แล้ว16แล้วเดี๋ยว16แล้ว อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เอลเนียปะน่าจะเอลเนียพอแกสู้ออกมาแม่งว่าเอ้า
ออกมามันจะมายังไงมันหนีโลกแม่งบอก
แล้วใครจะมาอีซินเหรออุ้ยใครอ่ะยาสุโอะ
ไปวะ
ยาสุโอะไม่ใช่เหรอใครวะ ผู้เฒ่านี่
ไม่ใช่
ทำไมวะ
ก็ไม่บอก
ใครวะแก่ๆอย่างเงี้ยในเอลเนีย หรือมันไม่ใช่ตัวละครหลักถ้าไม่ใช่จะเอามาให้ดูทำไมวะ
อาการมันจะสูงหรือเปล่า
ใครวะ ไอ้ยาสุโอะปะเฮ้ยดาบยาสุโอะปะเนี่ย ยาสุโอะตอนแก่เนี่ย
ไม่เหรอ
ยาสุโอะมันแก่เหี้ยใช่ดิยาสุโอะยาสุโอะดูแผลมันดีแผลนี่ใช่เลย
เออ เออ
ถ้าดาบลมนะ
แผล เลยเหรอ
ใช่นะยาสุโอะปะเนี่ยเพราะว่าแผลมันเหมือนกันเลยไง นั่นไงยาสุโอะไอ้ควายยาสุโอะแก่แล้วเนี่ย เฮ้ยยาสุโอะทำไมแก่โคตรเท่เลย
เออเลยวะ
skin ใหม่ปะ skin ใหม่ปะเนี่ย เจ๊โคตรเท่เลยนะโคตรเท่เลยเนี่ยโคตรเท่เลย
ยังไม่เท่
เย็ดแม่แกเห่อหมอยสัตว์เลยทีเนี้ยแกฮาสกิแล้วก็กดมัดเจ็ดไปด้วยตอนเนี้ย
เออ
เย็ดแม่ฮาสกิ ขึ้นไหมขึ้นไหมมีขึ้นไหม มันต้องขึ้นแล้วไหมเนี่ยอุ้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่หรอไม่วะ
โอ้ยจะสู้แก่จริงเอ้ยทำไมมันแก่วะ
นั่นดิ
อนาคตเหรออะไรจะดีตายไม่พักเลย เดี๋ยวมันกดอันตีมาเดี๋ยวมันก็5 วิใส่มึงไงไอ้เหี้ย พูดแต่ดแมนแม่งหล่อสัตว์เลยอุ้ยคินเด็ด
เฮ้ยคินเด็ดไอ้เหี้ย
เชี่ยอ๋อคินเด็ดเกี่ยวความตายไง
มีบทแล้วเหรอคินเด็ดเนี่ย
หมดแล้วอุ้ยบักดแมนมันไม่ยอมอยู่แล้วไงเนี่ยบักดแมนไม่ยอมตายอยู่แล้วไง
อืม
คือคินเด็ดเวลาคนจะตายมันจะมาหาอะไรประมาณนั้นน่ะ เชี่ยแล้วให้เลือกว่าจะตายสงบหรือตายด้วยหมาไอ้เจดแมนมันสู้หมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
เจ๊
อืม
เจ๊ไอ้หมอนี่มันไม่ยอมตายกูเชื่อแม่งดแมนมันเท่วะเนี่ยเฮ้ยลบป๊อกเอาแล้วมันอติแล้วเดี๋ยวมันอติมันตาแดงแล้วมัน5 วิแล้ว ไอ้เจ๊ได้5 วิไม่มีใครล้มกูลงหรอก
อืม
เชื่อไม่อยากยิงเอ้า
เฮ้ย
อะไรอะธนูแอดเหรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อัมสติลไอ้เชี่ยกลับมาแล้วไงอ๋อคือกลับมาจากความตายเลยเว้ยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแอดมาช่วยเมียมาช่วย
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เนี่ยพันห้าวิพอดี
ตอนหน้ามีพอดี
หมดพอดีเลย
เชื่อแม่งโคตรเท่เลยวะเนี่ย ปีเนี้ยเฮ้ยเหี้ยส่งแบบไอ้ควายเอ้ย
เออ ทีนี้ดีว่ะ
เหี้ย
เฮียทำไมจะสู่แก่วะ
ทำไมสู้แก่วะกูสงสัยอย่างเดียวตัวเนี้ยเชี่ยไปดูดิ เฮ้ยแต่ดาแมนแม่งโคตรหล่อเลยอะ ดาแมนแม่งหล่อสัตว์อะ
เออ แล้วจะดำเนินหล่อว่ะจะสูแก่วะทำไมวะ
เอา มันก็เท่แล้ว
แต่มันก็เท่นะมันก็เท่แหละ
กูบอกแล้วว่าโอเนี่ยโผล่มาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยแต่แบบตอนแรกไม่คิดว่าเป็นแบบแบบโอ้ยนะ
แล้วทำไมเป็นมันวะทำไมมันแก่วะ
หรือว่าแบบ ไอ้นี่เปล่าอาจารย์เปล่าไม่รู้เหมือนกันวะ
มันใช้ดาบลมมีแผลประเด็นคือมันมีแผลเต็มเดียวกันอ่ะมึงเข้าใจปะ
เออแต่ประเด็นคือมันมีแผล ใช่ใช่
เนี่ยแสดงว่าในคือในเรื่องของยาสุโอะนี่คือเดินไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอหรือยังไงหรือว่ามึงโดนอะไรมาวะ
นั่นแหละ
เนี่ยดูขำไอ้ควายเอ้ยขยะตัวขยะเนี่ยแล้วดาบตอนกูเห็นดาบน่ะอุ้ยโอ้ละ
เนี่ย <laughs>
แล้วพอเห็นแผลใช่เลย
อืม
เฮ้ย
เนี่ยเท่ดีวะ
เท่ดีนะลุงไนน่าจะเห่อหมอยเลยแหละจังหวะเนี้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นน่ะ หรือว่าไม่ใช่มันน่ะยังไงก็มันน่ะมึง โอ้แล้วแบบดูดิ
อืม
อาซากิ
อืมประเด็นตรงที่มันมีแผล
มีแผล
กันนะดิ
คนเดียวกันแน่นอน คือ ทำไมมัน ทุก cinematic ของอะไรอ่อนไม่ต้องมีไอ้เหี้ยเนี่ยด้วยวะ จริงๆนะมันโผล่มาบ่อยมากอะบ่อยแบบบ่อยแบบเห่อหมอยไอ้เหี้ย
ก็มันเท่อะ
ก็มันขยะไอ้เหี้ยมึงก็ขยะที่เล่นมันไอ้เหี้ยเนี่ย
เออมันเท่อะไลออดก็เห็นความเท่เลย
ขอให้มี skin นี้เอา กูขอให้มี skin นี้เอา
เออ
จริงๆ
เนี่ย ได้กินเท่เกิน
เท่สุดแล้วอ่ะมันดูไม่เห่อหมอยเลยอ่ะพอมันเป็น skin เนี้ยไม่รู้ดิกูรู้สึกอย่างนั้นนะ ดูดิ
เวทเลเกียมันอาจจะแบบไหวก็ได้
ฮาซากิแบบอันติลาซากิอย่างงี้แบบร่าง
เออ
legend เปลี่ยนเสียงเลยไหมยังแก่เลยอย่างนั้นมา แล้วเมื่อกี้มันมองข้างบนทำไมวะ
ธนูยิงมาหรือเปล่า
อ๋อแต่มันฮาซากิมันไม่สน โอ้ยควายมันจะกลัวเลย
เฮ้ย
เพราะ skill cooldown อยู่เพราะมันเพิ่งกันลงไปอ๋อ skill มัน cooldown อยู่
<laughs>
นี่ตอนนี้
เออ
แล้วก็มี AD แค่ 3ตัว
แล้วแล้วทำยังไง
แ
คือหลับตาเลย
ล้วก็แบบว่าน้อมรับเลยแล้วกันนะกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ก็เหมือนมันเป็นตัวใหม่เลยเนาะ
ผมมีตัง
เอาสมุไรอีกคนนึง
มันชัดขนาด
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้แน่นอน
มันมีแผลเป็นตรงจมูกด้วยนะเว้ย ไม่คิดว่ามันจะมีซ้ำกันหลายตัวบ่
เออมันโอ้เลยแต่ทำไมมันถึงแก่อย่างนี้ควายก็ไม่รู้แต่เท่ดิ
ทำลาย ทำลายแล้วเหรอ
ถ้าทำอะไรอนาคตจริงมันก็ยังอยู่อีกนะไอ้ควายนึกออกไหมแบบ
แต่ว่าแหมไปกับอาริก็โดนดูดพลังชีวิตจนหมดตัวกลับมา
เออที่กูคิดตอนแรกคืออย่างนั้นที่กูคิดตอนแรกคือถ้ามันไม่แก่ก็คือโดน อาลีแบบออกจนมันหมดเลย
หรือว่ามันจะเป็นอันนี้จริงวะ
ฮะเป็นไร
ผมคิดว่ามันเป็นอาจารย์มันเปล่าวะ
เชี่ยมันไม่ใช่
อาจารย์มันโดนฆ่ายังไงวะ
อาจารย์มันโดนฆ่าอาจารย์มันไม่ได้โดนฆ่าเว้ยในเนื้อเรื่องนั้นนะอาจารย์คือ ที่มันโง่กูไม่อยากพูดถึงเอาคร่าวๆนะที่กูเคยได้ยินมานะไปดูเขามานั่นแหละประมาณว่าตอนนั้นน่ะรีเวน น่ะจำได้ไหมอีรีเวน
เออ เออเออว่ะยังไม่เป็นคนฆ่าอาจารย์ปฏิหว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ฆ่า
ไม่ใช่ค้าด้วย
เป็นไม่ได้ฆ่าด้วยซ้ำคือรีเวนมันมาหาอาจารย์ยาสุโอะอะไรเรื่องเก่าไม่รู้เขา canon หรือเปล่านะ มันมาหาอาจารย์ยาสุโอะเว้ยมันรู้สึกว่าแบบว่าไอ้เฮ้ยกูไม่ดีว่ะกูแบบน็อกซัสมันเริ่มไม่ดีแล้วอ่ะนึกออกไหมแล้วมันเอาดา
เออ อืม
บมาให้อาจารย์ดูมั้งมันดาบมันแตกเลยอะไรสักอย่างอ่ะกูไม่ชัวร์นะแล้วอาจารย์อ่ะ
อืม
แม่งจับดาบเว้ยเล่นกับดาบดาบแตกใส่คอตาย
เอ้ยแต่ว่ามัน
มึงเข้าใจไหม มันโง่ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
คือ มึงจะพูดอะไรมึงพูดมา มึงพูดว่าอะไร
ถ้าสมมติมันตายเพราะธนูอันนี้ผมยังพอว่านะถ้ามันไม่ใช่แบบ ตาย ตายปริเป็นอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยอาจารย์มัน คือกูได้ยินมาอย่างนั้นเว้ยคือไปดูช่องกูจำไม่ได้ดูช่องไหนมาหรือกูไปอ่านมาที่ไหนกูจำไม่ได้แต่มันเป็นอย่างนั้นเว้ย
ผมเคยได้ยินอยู่แต่ว่า
มึงเคยได้ยินใช่ไหมคือแบบคือมึงไม่รู้ว่าดาบเขาใช้งานยังไงมึงก็อย่าไปแตะดิมึงจะไปแตะทำไมไอ้เหี้ยแตกใส่คอขาดเลยไอ้เหี้ยแล้วแบบคือดาบรีเวนมันเหมือนลมด้วยไงไม่ตอนมัน
อืม
ตอนมันอันเตียปาไปมันเป็นลม
เออ
ทีนี้พี่มันก็เลยมาเหี้ยดาบลมแม่งมีแต่น้องกู น้องกูฆ่าแน่มันเลยตามไปฆ่าน้องทั้งหารู้ไหมอาจารย์มึงควายดาบแตกใส่คอตายเองอ่ะเข้าใจไหมคือรีเวนไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
อืม
<laughs> ไม่ได้ฆ่าเข้าใจไหม
อืม
ไอ้เหี้ย
อ่า
กูแบบกูรับไม่ได้อ่ะ คือถ้าอันนี้เป็นอาจารย์มันแล้วตายด้วยหาธนูเพราะ skill 3 cooldown อ่ะก็โอเคมันก็เท่ดี
อืม ก็โอเคนะก็เท่ดี
แต่แบบ มันเป็นมันไง มันแหละมันมี
เออ
skill wind walk มันมีสไลด์ด้วยมันมี สกี้ด้วยมันยังไม่ขึ้นให้ดูเฉยแต่ตำแมวกูเท่มากอะคินเด็ดยังเอาไม่อยู่ไหม คินเด็ดแบบเบื่อแล้วอะคินเด็ดแบบเบื่อปะขานี่แล้วจะตายมันก็ไป
โอ้
คือถ้าไม่มีแอดมาช่วยมึงก็แบบตายอ่ะไอ้เหี้ย
ตายแล้ว ไม่ตายคือคินเด็ดมันเบื่อเว้ย คือทุกครั้งที่มันใกล้ตายมันจะไปสู้คินเด็ดแล้วมันก็ตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันแบบเหมือนไม่ยอมตายมากกว่า
เหมือนไม่ยอมไม่ตายโคตรยากคินเด็ดแม่งคงเหนื่อยอะแบบไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ววะแบบเหี้ยนี่อีกแล้ววะคินเด็ด
ประมาณนั้นมากกว่า เออ เออ น่าจะเจอกันบ่อยนะ
แล้วยังเจอกันบ่อยมึงคือพอมาหานี่ใกล้ตายใช่เปล่า มันก็แบบจะมาหาคินเดตตลอดแล้วมันก็สู้ด้วยกันจนคินเดตมัน แบบทั้งแม่งแล้วอะแบบทั้งแม่งปล่อยแม่งไป5 วิหมดแล้วไอ้เหี้ยวันนั้นน่ะมึงได้ป่ะ ควายเอ้ย
แม้แต่วูฟมีขาด้วย
แต่บูมีขานะโคตรเท่เลยอะ แต่ดิตแมนหล่อก็โอยอีกอะแต่แม่หล่อก็โอยอีกอะ
ไอ้เหี้ย
แม่โคตรหล่อเลย
คือมึงควรดีไว้ให้มันถอดหมวก แล้วมันค่อยจะดูสมมันเป็นหัวแอด
อืม
จริงนะ
หน่อย
จริงนะพอมันใส่หมวกแล้วมันดูผีบ้าเลยแต่พอถอดหมวกแล้วมันดูหล่อว่ะเชื่อว่ะพอ เพิ่งสังเกตเลยมันถอดหมวก
อืม
หล่อหล่อเลยอ่ะสมกับเป็นเมียแอดหน่อยเป็นผัวแอดหน่อย ปะคาดิเสือกหน้าตาอุบาทชาติชั่วแทนเลย
โอ้ว่าอย่างโคตรเท่เลย
มันก็ที่ละแต่ skill กูดาวเบิดแล้วก็ถูกกระดูกยิงตายนะ skill ลมมัน cooldown อยู่อะใช่ไหมมันโดนยิงใช่ไหม เนี่ย ควายเอ้ย
ใครจะรู้พี่ชายจะมาช่วยก็ได้
โอ้โหมันแก่ขนาดนี้พี่มัน อ๋อเหรอยาสุโอะเหรอว่าไงว่าอย่างนั้นแหละ
พี่ไม่ได้แก่หรอพี่
มันตายไปแล้วไอ้ตายก็แก่ได้เลยแล้ว ก็ไม่มีอะไรว่ะว่ามันก็เท่ดีเท่มอร์กาน่านะว่ามอร์กาน่าโคตรเท่เลยเว้ย
อืม
มอร์กาน่าแม่งไปแบบ ulti ให้ไอ้ควายโคตรขี้โกงเลยไอ้ เอ้ยควายเอ้ยมี support อะไรเฮียขี้โกง
อาถกมันอยู่นาน มันอยู่ตั้งนานแล้วเหรอวะ
กูนานแล้วไอ้ถกอะเรื่องมันนานนานมากแล้วประคาเนี่ย
อืม
ปั๊บแล้วก็โดนปาดเข้าไป แล้วเราบอกกันเนี่ยทำอะไร
เหมือน มันมาขีดนะ
เอาไปช่วยเด็กไงนะ
เอา
เออโดนฆ่า
มันขีดมันบ่
เออมันขีดพื้นมันขีดพื้น
ไหนมันขีดตัวไหน โอ้มึงจะขีดหาเมียมึงคิดว่ามึงเท่แบบควายเอ
แต่ว่า ก้าว้เข้า
ย
โอ้
มา
โหเท่
ควายขีดมันแอคอะไอ้เหี้ยมึงก็เข้าไปสู้ดิ
เอ้า
เป็นโจรไหน
มันก็สู้อยู่ไงมันก็สู้อยู่ไหนไม่เห็นมันสู้อ่ะ
มึงเชื่อกูไหมถ้าโจรถอยมันปล่อย การที่เราขีดเส้นมันหมายความว่าถ้ามึงล้ำเส้นมาเดี๋ยวซัดปากมึง
ก็ใช่ ก็ใช่ไง
แล้วเป็นโจรไอ้เหี้ยคือมึงจะแก่และไอ้ควายกากดิจะไปกล้าสู้ดิไอ้เหี้ย skill cooldown ช้าดิมึงอะไอ้เหี้ย
เอา มันตรงแล้วหรือเปล่าว่าแบบโอ้สู้ไปมันก็ไม่มีความหมายหรือเปล่าถ้ามันไม่คิดจะสู้อ่ะ
อะไร อะไร
เอาไม่อย่างนั้นไม่อยู่ไม่อย่างนั้น
ไหลไปเรื่อยฮะเออเธอเขียนว่าเป็นวิชาสายลมหน่อยก็เข้าข้างมือรวยนะโยด
เออยังเข้าข้างไอ้ยังมึงเห็นไหมผมมันแม่งถือโจรราคา10 บาทเตะดูดิ โอ้ โหขนาดคำโดนตีหัวแล้วยังถีบมันปิวเลย
ไอ้ ไม้มันปอกไม้มันปอกอะไรเงี้ยไม่มีแรง
เจ็บ
ไม่รู้ว่าใช่โอ๋หรือเปล่าแล้วโอ๋มีแผลเป็นตรงหน้าผากด้วยเออ
โอ้ โอ้โอ้ไอ้เหี้ยแผลตรงนี้ยังไงก็โอ
แต่คือแบบตรงที่ตรงจมูกอะเหมือนโอ๋เป๊ะเลยแม่ง
ผมทรงเดียวกัน มันโอมันโอเว้ย แผลมันอันเดียวกัน
โอ้โห
ดูดิโอ้โอ้ โอ้ดูหน้าดิ
โอ้พี่แกมาโคตรเข้มอ่ะ
ความเป็นขยะไอสัตว์เอ้ย นี่ตัวขยะคนเล่นก็ขยะมันมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ตัวมันเท่จัดอ่ะเขาก็เลยเล่นกัน